ใช่ไหมล่ะ เออ เอ้าผมถามหน่อยเถอะว่า เอ้าเรื่องน้าแตถามไปอ่ะ พ่อพระเอกกับเล่นพ่อพระเอกกับนางเอกเล่นไพ่เปล่าเล่นไพ่เปล่ามึงเล่นไพ่เปล่า ป๊อกแปดป๊อกแปดปะวะให้ป๊อกแปดวะไอ้ป๊อกแปดว่าวะ <laughs> อ้าวเล่นการพนันเปล่าฮะต่ำอ่ะต่ำอ่ะสูงอ่ะบ่ต่ำกับสูงแหม่เออบ่ต่ำกับสูงบ่เครื่องกับกลางแหม่เออมีเปล่า ทำไมไม่ออกมาสารแหน่หน่อยสิถามอ่ะ ทำไมไม่ออกมาสารแหน่ ทำไมไม่ออกมาสารแหน่ แม่นบ่ล่ะเออ ที่น้าแต่ถามไปไม่เห็นออกมาตอบเลย เออมึงบ้าเล่นการพนันเปล่าออกมาดิออกมาดิอ่ะ ออกมาดิเออถามโอ้ยน้าแต่ถามมึงบ้าการพนันหรือเปล่าออกมาตอบสิ เออเล่นการพนันแม่งต้องไม่มีฝาบ้านในมึงอ่ะเออเอาเนี่ยออกมาตอบกูดิ เออออกมาตอบกูดิ น้าแต่ถามไม่เห็นมาตอบเลย <laughs> ถามเขาโอ้ยจริงจังนะ โอ้ยไม่มีแมสวะเฮ้ยไม่มีแมสไม่เหมือนนางเอกเลยไม่มีแมสวะ แม่เขาจะแบบแถเปล่าเขาจะแถเปล่าเขาจะพูดความจริงนะเขาจะพูดความจริงนะ <laughs> อ้าวนั่นแต่ถาม สูสองคนน่ะ สาระเนี่ย ติดการพนันมันบ่สูน่ะตอบกูมาติล่ะ ป๊อกแปดป๊อกเก้าสูน่ะ แม่นบ่ล่ะ เอออย่ามาบอกว่าโอ้ยทุกคนเขาก็เล่นกันหมดแหละทุกคนเขาก็เล่นหมดอย่ามาสาระแหน่อย่ามาสาระแหน่มึงก็มาตอบกูดิ ตอบดิตอบให้ FC มึงประทับใจหน่อยสิมึงบ้าการพนันเปล่าวะเฮ้ยเออสูงต่ำสูงต่ำอ่ะมึงบ้าเปล่า ใช่ไหมล่ะ โอ้ยเงิน 5-6 พันอ่ะ 5-6 พันอ่ะหายแวบ <laughs> อ้าวออกมาสารแหน่เรื่องการพนันหน่อยดี เห็นว่า FC ทางฝั่งนู้นด่ากูจังเออเห็นว่า FC ฝั่งทางนู้นด่าน้าแต่ว่าอย่างนั้นอย่างงี้เอาออกมาแฉน้าแต่ติดการพนันเหรออุ๊ยอุ๊ยแฉหน่อยสิว้ายตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> เอ้าแฉหน่อยสิแฉว่าน้าแต่ติดการพนันเอ้าแฉมาสิ เออแฉมาเลย เพราะอะไรถ้าน้าแต่ติดการพนันนะป่านเนี้ยมีคนโอยออกมาแฉเยอะแยะแล้ว ผมเล่นไม่เป็น ผมเล่นไม่เป็นเพราะอะไร น่าจะมีผลมาจากบวชนานเออเล่นการพนันไม่เป็นเลย เล่นหมากฮอตก็ไม่เป็นเนี่ย เล่นหมากฮอตเล่นไพ่ไฮโลเนี่ยเล่นไม่เป็นเลย ผมไม่เล่นผมไม่เอาหนวกหู เออน้าแต่หนวกหูน้าแต่ไม่ชอบแบบ อยู่ด้วยกันเยอะๆหลายๆคนน่ะหนวกหู เบื่อคนเถียงกันน่ะไม่ชอบก็เลยไม่เล่นเออ เอาแต่พ่อพระเอกล่ะฮะ พอพระเอกกับนางเอกว่ายังไงจ๊ะฮะโอ้ยตอบหน่อยสิโอ้ยอยากรู้อยากฟังไงโอ้ยหุยหุยว่าคันหูแหมคันหูแหมอยากหูแหมอยากหูอยากเห็นอยากฟังแม่สู่กูอยากได้ยินแหม <laughs> อ้าวนี่อ้าวถามเรื่องสอนน้าแตน้าแตก็ตอบให้แล้วเนี่ย ผมถามหน่อย ตอบมาดิ นางเอกครับพระเอกไม่เคยเล่นการพนันแม้แต่น้อยถามมาสิ ตอบมาเลยไม่เล่นเลยการพนันน่ะไม่เคยเล่นการพนันเลยอาชีพสุจริตนะรับจ้างใช้ชีวิตสมถะ ไม่เคยติดการพนันแม้แต่น้อยเลยตอบมาสิ เออ